จังหวัดเชียงใหม่ครับผมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่วัดจังหวัดน่านกันบ้างครับ จังหวัดน่านเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงพุทธนะครับ พระบ้านเมตตาธรรม เพื่อเป็นการเสริมสร้างพลังใจและความอบอุ่นให้กับผู้ปฏิบัติธรรมครับ นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเปิดป้ายหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงพุทธบ้านเมตตาธรรมให้กับคณะผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นสาขาปฏิบัติธรรมของวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง มีคุณแม่บัวล้อม หานตะ เป็นประธานผู้ก่อตั้งเมื่อปี 2555 เพื่อให้ผู้มาปฏิบัติธรรมมีความศรัทธาที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาได้มาร่วมสร้างพระมหาเจดีย์พระเมตตาศรีอริยเมตไตรณสถานที่แห่งนี้อาศัยอยู่ร่วมกันโดยใช้หลักศีลเป็นวิธีการดำเนินชีวิตบนหลักความพอเพียง
ซึ่งสถานที่แห่งนี้ค่ะก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์มีการปลูกดอกไม้3ฤดู พัฒนาโครงการอาชีพงานสาธารณประโยชน์โครงการปลูกผักไฮโดรโปนิกโครงการสวนอาหารโครงการสมุนไพรก็อยู่อย่างพึ่งพาอาศัยกันค่ะก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านต้นแบบของผู้รักษาศีล5ที่มีการแบ่งพื้นที่ในการดูแล3แห่งก็ประกอบด้วยพุทธสถานลานปฏิบัติธรรมบ้านเมตตาธรรมหมู่บ้านรักษาศีล5ไว้วิลล่าบ้านเมตตาธรรมซึ่งมีผู้ปฏิบัติธรรมอยู่อาศัย 50 ครัวเรือนค่ะรวมไปถึงดินแดนอรหันต์ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์สามเณรค่ะ